วันนี้เราเป็นตัวแทนของแม่นะ
จ้ะ
พรรณนาถึงความเจ็บท้องให้เจ้านาคฟังสักกลอนสองกลอน
จ้ะ
จะเรียนเชิญเลยจ้ะ
ปวดท้อง ร้อง แม่แทบดิ้นดวงเด ใครเจ็บไม่เท่ากับแม่ มันเจ็บแน่ งานนี้ มันเคยเจ็บดวง ทวงเดียว รู้สึกไม่เสียวสู้ ตา ให้อ่อนล้า ปวดร้าว ดูหน้าแม่เจ้า ถอดสี แม่เจ็บท้อง นั่งท้อง ก็เพราะ ว่าหมอ ยังมี เจ็บอะไรก็ไม่เท่าเจ็บท้องจะคลอดลูกนะจ๊ะ
ร้องลิเกอ่ะ ตามหมอให้ทีอ่ะ ไปตามหมอให้ทีอ่ะ
แม่เจ็บท้องเหลือจะทน มันแสนร้อนระวาย
นาคถ้าเมื่อยก็เอาหมอนวางนี่นะ
มีพี่ดา
นั่งขัดสมาธิได้นะ
อยู่ที่ไหน รีบไปตามหมอให้พี่ มันปวดนักหนา นักแข้ง แม่แทบหมดแรงที่จะทน น้ำเปล่งเสียงร้องดิ้นรน มันปวดตรงโน้นตรงนี้ บุญพาไม่ก็ ทอพัน
ไม่มีคน กดไลค์
ดูเหมือนมีกรรมก็มาเกยอกใจของแม่นี่เอ๋ยเห็นที่จะแย่คราวนี้ ทนเจ็บอยู่นานมันทรมานแท้ๆไปตามหมอ ต้องแย่ให้แม่เพียว ดำมาก ใช่ป่ะตัวดำอ่ะ มืด มันมืดมืดมากเลย เปิดไว้แล้วมันหอน มันก็อะไรนี่เออใช่มันมืดอ่ะ หน้าน้อยหนึ่งหน้าเลย หน้าอะไร กล้องด้วย
ทีนี้ลุงหมอก็จะเป็นตัวแทนของคุณพ่อนะครับในการทำหน้าที่ไปตามหมอ
จ้ะ
แต่เราแปลกใจอย่างหนึ่งนะคุณหมอนะ
เป็นยังไงคะ
ว่าเด็กที่มาอยู่ในท้องของมารดาเนี่ยกว่าเราจะรู้เนี่ยก็ตอนคลอดทุกครั้งเลย แต่ตอนเขาเข้ามาอยู่ในท้องนะเราไม่รู้เลยเขามาตอนไหนเราก็ไม่รู้นะ
เราจะไปรู้ได้ยังไง
เขาก็ไม่เคยบอกเรานะ เมื่อเจ็บเอ่ยเมื่อ แม่เจ็บท้อง น้ำตา ก็นองอาบหน้า บอกกับท่านที่มา มันเจ็บนักหนาวันนี้ ให้เจ็บหน่วงทวงหนัก บอกท่านที่รัก ให้รู้ โปรดจงเอ็นดู บ้างเถิดหนอ ช่วยไปตามหมอให้ที บ้านหมอตำแย เดินไปเดียว อยู่ที่บางน้ำเปลี่ยว ไม่ไกล จะมีใครบ้างเห็นใจ ตามหมอมาให้ วันนี้ ช่วยไปตามหมอ ตำแย สงสารคุณแม่เจ็บท้อง เสียงครวญครางนั่งร้อง คุณแม่เจ็บท้องเต็มที่ หมอเสน่ห์เขามองแม่ต้องสลด หมอเสน่ห์เขามองแม่ต้องสลด บอกว่าค่ารถ ยังไม่มี เฮ้ยขออีก
ไม่มีค่ารถก็ไปตามหมอไม่ได้
ไม่ได้สมัยนี้มันต้องไปรถกันแล้วนะจ๊ะ
ไม่รู้เนี่ยจะทำยังไงทีเนี้ย
นั่นน่ะสิ
จะมีใครใจดีหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณพ่อบอกเดี๋ยวโอ้โห จะไปรบกวนถึงขนาดพระคุณเจ้าเลยนะเนี่ย นมัสการครับพระคุณเจ้า วันนี้เราเดี๋ยวต้องเอาไปเก็บไว้อย่างดีเลยนะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าเนี่ยนาคดูไว้นะ ถ้าพระคุณเจ้าไม่ออกค่าน้ำมันตามหมอนะนาคจะคลอดยากมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะคลอดไม่ลำบากอีกต้องจำไว้บุคคลเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อได้ค่ารถมาแล้วเราจะไปตามหมอกันเลย ตัดสินใจ ไม่ทันช้า ว่าจะไปตาม หมอมา ไม่ช้าใหญ่ ด้วยคุณแม่ เขาเจ็บท้อง น้ำตานองอาบน้ำ น่าเห็นใจ เสร็จแล้วช่วยเชิญให้ด้วยนะจ๊ะ เราจะได้ทำคลอดกันไวๆนะ ช่วยเชิญให้ด้วยจ้ะ เชิญให้หน่อยนะจ๊ะ สมมุติกันเลย ไม่ช้า ว่ายายหมอแกก็มา ถึงบ้าน แล้วจึงจัดการบอกกล่าว ผีเรือนผีเยา ทวนที จะทำคลอดก็ ดสน จะทำคลอดก็ขาดสน ขาดค่ากำนนไหวครู จะมีบ้างไหมใครที่นั่งอยู่ โปรดช่วยอุ้มชู บ่งชี้ ท่านอย่าพึ่งมือนั่งบน ช่วยจัดกำนนใส่พาน ถ้าเหลือก็แบ่งหมอควัน เป็นของกำนันวันนี้ หมอเสน่ห์เขามองมองมน หมอเสน่ห์